สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคย eFootball 2025 นะครับ วันนี้นะผมมาคืนชีพตำนานนะผมก็คือปาร์คจีซองนะครับผมเป็นตัว legend นะครับผมของผมตั้งแต่ปี 2021 นะครับ โหตัวนี้ผมบอกเลยว่าผม ตั้งแต่ที่ผมมาเล่นใหม่ๆนะครับผมตัวนี้นะ ใครที่มีเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสไตล์ของ ปาร์คจีซองนะเป็น box to box นะครับ ก็อันนี้ overall rating ก็ 95 นะครับผม ก็ stat ก็จะประมาณนี้นะ ดูครับ stamina ผมบอกเลยวิ่งทั้งเกมก็ไม่เหนื่อยครับปาร์คจีซองเนี่ยของแท้ สมกับฉายานักเตะพลัง 8 ปอดนะครับผม ครับ อันนี้เป็น skill ของปาร์คจีซองนะ โอเคเราไปดูในเกมดีกว่านะว่านักเตะพลังกบปั่นร่างนี้จะตึงหรือเปล่านะ มาแล้วผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะ เจอเชลซีแล้วผมโดยการ ทัพของอมริน มาครับ ซอน อาริบันโด ดีดขึ้นหลังมาเตโอมาที่ปาร์ค หมุนทีนึงแล้วโอ้โหทำอะไรของกูครับบอย ไม่เป็นไรครับช่วงนี้ผมไม่เล่นบ่อยนะอ้างไว้ก่อน <laughs> ไม่เล่นบ่อยจริงๆแหละ ครับ โอ้โหกลับหลุดแล้วครับซอนเอ้ยปาร์คไม่ใช่ซอนนะ ซอนอยู่ซ้ายปาร์คอยู่ขวา เป็นสองนักเตะเกาหลีนะผม คิดว่าปาร์คนี่เป็นนักเตะคนแรกที่ได้ UCL มั้ง ใช่ไหม นักเตะเอเชียคนแรกนะผมที่ได้ UCL ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ ตอนปี2008นะผม โจโฉคิมิด ลูกทุ่ม ดังคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบ คืนชีพตำนานนะผมว่าผมไม่เล่นแบบปาร์คจีซองนานจริงๆนะตั้งแต่เป็น2022 2023น่าจะตั้งแต่2023นะผมไม่เล่นเลยนะ เพิ่งกลับมาเล่นก็นี่แล้วผม2025นะ2024ก็ไม่ได้เล่นนะผมเล่นปาร์คแค่ช่วงแรกๆนะผมตอนผมได้มานะ เพราะตอนนั้น ID ผมก็ยังกากๆอยู่ไงตอนนี้ก็กากเหมือนเดิมนะครับ ต่างกันแค่อายุเฉยๆนะ ID บ้าไปแล้ว แต่ว่าพวกนักเตะเก่าๆเนี่ยผมว่า ไม่ค่อยมีนะผมว่าส่วนมากก็ ถ้าใครที่ เล่นมาตั้งแต่2021นะผมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น PES มาเป็น eFootball 2022 นะ จะรู้นะผมว่า ต้องคนย่อยนักเตะนะผมโคตรเยอะนะผมบอกเลย ID แบบว่าพวกแบบว่านักเตะที่ว่าหมดอายุเนี่ยขายกันโคตรถูกนะผม ไม่ถูกก็เอาไปย่อยครับผมมี2ทาง นะแต่ว่า ผมไม่ได้ขายนะเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะนะ ผมว่าคนที่ขายกันน่าเสียดายนะครับผมตอนนี้ ผมเห็นอันนี้นะผมในกลุ่มนะเขาก็เสียดายกันอยู่นะที่เขาย่อยไป นะผมไม่น่าย่อยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สวย มาเราจริงจังกับเกมมา เลิกพูดแล้ว มา เลิกบรรยายสรรพคุณปากีซองแล้ว เปดี้ มาที่ซาลิบา เขี่ยขึ้นไปเอาแล้วฟิลโฟเดนจับบอลได้เป๊ป โหวันนี้ครับเป๊ปลงมาเล่นกับลูกศิษย์ของตัวเองเลยนะฟิลโฟเดนน่ะ ไปแล้วครับ ลูกนี้แทงไปครับเอ็มบัปเป้ ซ้ายไปที่ซอนเฮืองมินแล้วตัดขวาหน้า ไม่เหลือครับ มันโอ้มันเก่งเกินอะไรขนาดนี้ครับผม ขึ้นนำ1-0แล้วนะ จากลูกจ่ายของปาร์คแล้วก็เอ็มบัปเป้แล้วก็มาจบที่ซอนนะครับผม มาเปดี้ ให้มาวินิซิอุส โยกไป กลางมาที่เป๊ปโฟเดน คิมมิด ครับสวย ไปแล้วครับซอน โอ้โห น่าจะให้ปัปเป้ที่จริงผมจะให้ปัปเป้แหละแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมมันส่งให้ซอนนะมันน่าจะหมุน อันนี้ครับผม ลูกศรผิดนะ เอ้าโอ้โหไม่ได้ครับ ฟิลโฟเดนแทงกลางมา ระวัง สวย 1-0แล้วผมครึ่งแรก ชิวไปชิวไป โอเคครับเราไม่ต้องเปลี่ยนนะว่าตอนนี้ทีมเราก็ พอตึงพอดีพอใช้ได้พอจริงเจ้าอยู่นะผมตอนนี้ วันนี้ผมอยากให้ดูตำแหน่งของปากีซองนะผมว่าเล่นได้หลายตำแหน่งมากเลยนะ แต่ว่าผมอัพเพิ่มเป็น ที่จริงจะเล่นได้ประมาณ ซ้ายต่ำขวาต่ำแล้วก็ AMF แล้วก็ CMF นะผม แต่ผมเพิ่มแบบ SS แล้วก็ RWF ไปนะครับ มันก็เล่นได้อยู่นะผมแต่ว่ามันจะแบบค่าพลังมันยังไม่เต็มเท่าแบบพวกต่ำๆนะ ก็คือปาก็ไม่ค่อยเล่นสูงนะครับ ครับเดมเบเล่ วินิซิอุส ให้ซ้ายไปที่อลองโซเดวิดแล้วเปิดโมงมา โอ้โหชนเสาไปเฮ้ยชนคานชนคาน บอลชนคานทะยานชนโคน <laughs> อะไร อะไรครับเนี่ย ไปรับโอ้โหเปเป้ไม่ได้ อุ้ยอะไรแวบๆไม่มีอะไรจาน อามัดเฮ้ยแม่งหลอกเฉย Yes เค สวยครับกูตัว มาเตอุสต้องเคลียร์ไปก่อน โอ้โหเจออามัดเดียโลหลอก ไม่ไปเลยอ่ะเอ้า มันดักทางเราได้ไงเนี่ย ผมมองเลยว่าผมเป็นคนหลอกคนไม่ค่อยเก่งนะ หลอกทีไรแล้วแม่งดักทางผมได้ทุกทีเลยนะโดยเฉพาะช่วงนี้เอ้า ได้เฉย ลองเปิดสิ ยังเปิดออกมาได้นะแต่ว่า <tsk> โหม่งไม่ค่อยดีนะผมเปนะ โอ้จานในการย้อนกลับมาแจกเหลืองด้วยนะ พระเจ้า ครับวิกตอร์ไบยะ ยาวขึ้นมา ชิมิดไปที่ไบยะ ชับบอน ออกซ้ายออกกลาง ดิมเบเล่คาฮานุกูยังสวยครับ เอาไปแล้วกัน เชิบ ยาวขึ้นมาเอ็มบัปเป้ สวยครับ ฟิฟเดนเอา แล้วโอ้โหไม่ได้ครับ เกือบจะได้ซัดแล้วครับสัน เอนโด เปะ อังโซเดวิด นะครับ ปักลูกนี้โหเข้า มือของไบย่า เอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ได้ครับ เอาแล้วจะโดนสวนครับลูกนี้วิสุทขึ้นมาที่ทางซ้ายจะตัดเข้าในเห็นไหม แล้วลูกนี้โอ้โหอันตรายนะแต่ยังจับไม่ได้ เสียจากกุตัว เฮ้ย มีสุด สวยสลิบา ปากีซองดึบดึบดึบโอ้โหไม่ได้ครับ อู้ สวยกุตัว เดี๋ยวเล่นดึงเวลานิดนึงนะครับผม ทีมเรานำอยู่นะ ทดนานไหมเนี่ย ทดศูนย์สวย จบเกมครับ 1-0 เจ๋งๆครับผม สำหรับปากีซองผมก็ว่า เป็นตัวที่ว่าเอามาเล่นให้หายคิดถึงก็ พอได้อยู่นะแต่ว่าถ้า ฝีมือผมก็ว่า มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะปากีซองร่างนี้นะ ร่างอื่นผมไม่รู้นะผมแต่ว่าร่างนี้ถ้าเล่นแบบเอาไปเล่นเพลินๆก็ได้อยู่นะ ถ้าสำหรับผมเคียซ่าดีสุดนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรขอคิดคอนเทนต์ก่อนมาเดียวนะครับ